หลังจาก เอ่อ ป้าสารับประทาน Chory ใบข้าวอ่อนอินทรีย์เข้มข้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดีขึ้น นอนหลับสนิทมากขึ้น
ค่ะ
อาการที่หูอื้อหรือหูตึงของคนแก่เนี่ยจะดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วข้อสำคัญข้อเข่า
ค่ะ
ไม่มีอาการปวดแล้วลดขึ้นมา
อืม
ดีมากๆป้ามีปัญหาสุขภาพก็คือสายตามัว
ป้าป้ามีปัญหาสุขภาพอะไรคะตอนนี้ ค่ะ
แล้วก็หูอื้อ
ค่ะ
ไปตามสภาพเลย
ค่ะ ตอนนี้ป้า
อายุหก
ตอนนี้ป้าอายุเท่าไรแล้วคะ
อายุ หกสิบสาม ค่ะ
อายุ หกสิบสาม แล้วก็ค่ะ
พอทานตัวนี้แล้วดีมากเลยค่ะ
ทานยังไงคะ ป้าทานยังไง
ป้าทาน ป้าว่ามันแพง ป้าก็เลยแคปซูลหนึ่งป้าทาน สอง ครั้ง ป้าแกะแล้วก็ชงใส่น้ำเหมือนกาแฟน่ะค่ะทาน
ค่ะ มันจะเข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะละลายน้ำ เพราะละลายน้ำได้ง่าย
ค่ะ ละลายน้ำแล้วก็ทาน
ค่ะ
แต่ป้าไม่ได้ทานก่อนนอนนะคะ ป้าทานตอนเช้า ตอนท้องว่าง
เป็นช่วงเช้านะคะ ก็ดูดซุม ดูด ดูดซึมได้ง่ายแล้วก็ทำให้
ค่ะ แล้วสัก สิบ นาทีป้าถึงจะทานกาแฟ
ช่วย ค่ะ
เพราะว่าพอทานเข้าไปแล้วมัน มันไม่ได้รู้สึกทันทีอะค่ะ
ค่ะ
แต่มันรู้สึกว่า อาการหูอื้อมันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้
อ๋อค่ะ
แล้วตามันก็สว่างขึ้น แล้วแบบเราไม่รู้ตัว
ค่ะ
พอมา เรามารู้ตัวก็ประมาณ สิบ วัน
ประมาณ สิบ วันนะคะค่ะ
ประมาณ สิบวัน อาการที่มันปวดหัวเข่า
ที่เคยเป็น
ค่ะ แล้วมันจะ เอ๊ะ ทำไมมันหายไปไหน เราจะได้ถามแล้ว
อื ม ค่ะ
ก็เลยต้องดูว่า มันทานแล้วมันดีอยากจะแนะนำคนที่มีอายุอย่างเราเนี่ย
โครี่ ค่ะ
ที่มีปัญหาอย่างเราเนี่ย
ค่ะ
ทานดู
ค่ะ
มันดีสำหรับประสาททุกส่วนเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณป้าสามากค่ะ
ว่า
ป้าสาอยู่ที่จังหวัดอะไรคะตอนนี้
คะ จังหวัดชลบุรีค่ะ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะป้าสา ค่ะ
ค่ะ